อิงฟ้าโดนนอกใจช็อกแฟนแอบไปซัมติงกับเพื่อนเผยถูกทำร้ายร่างกายจนตัวช้ำ นางงามสุดฮอตอิงฟ้าวราหะเปิดใจรายการ Club Friday Show ถึงที่มาแฮชแท็กอิงล็อตคือคู่จิ้นหรือคู่จริงพร้อมเผยประสบการณ์ความรักที่โดนนอกใจ จับได้ว่าเขามีคนอื่น เมาแล้วไปมีซัมติงกับเพื่อนรักแทบตายของอิงฟ้ามหาชน ที่ต่อให้เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจแค่ไหนก็ยังให้อภัยเขาเสมอ แต่เธอต้องเจ็บถึงจุดไหนที่ทำให้ตัดสินใจพอสักทีกับรักครั้งนี้ บางคอมเมนต์แย่ๆ อาจสร้างบาดแผลให้คนที่โดนวิจารณ์ได้ทั้งชีวิต นางงามร้อยดราม่าในโลกโซเชียล และละมุนอ่อนแอที่บอกใครไม่ได้ของอิงฟ้ามหาชน ที่แค่ตัวเองและน้องหมาที่รู้และมีใครสามารถเพิ่มเข้ามาเป็น safe zone ของเธอได้อีกไหม ยอมรับเคยป่วยซึมเศร้าจนเกือบคิดสั้นไม่เอาอะไรแล้ว ถ้าพร้อมก็โดดเลย ที่ผ่านมาเหมือนใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นจนลืมคิดถึงตัวเอง ในโลกโซเชียลอิงล็อตก็คือ อิงฟ้าชาลอตคนชอบโมเมนต์ที่เราเล่นกับน้องและน้องเล่นกับเราทำให้เกิดคู่จิ้นขึ้นมา แล้วความรู้สึกจริงๆ ซึ่งเราก็เคยชอบเขาจริงๆ คนก็ถามว่าอิงล็อตมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็บอกว่าเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นแฟนเลยนะตอนนี้ เราคบกันเต็มที่ได้ไม่เกินสองเดือนหรอก แล้วเราเคยถามน้องไหม จับได้ว่าโดนนอกใจ โกรธเองและยังหายเองด้วย เราบอกเลิกเขาเพราะเราจับได้ว่าเขามีคนอื่นแล้ว เราก็บล็อกเบอร์เขาบล็อกทุกอย่าง วันถึงสองวันเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้ง้อเราเหมือนเขาจะไปเที่ยวแม้เราจะบล็อกเขาอยู่ เราก็ตามส่องดูตามโซเชียลเพื่อนเขา แล้วเราก็ปลดบล็อกเขาเองแล้วก็โทรหาเขาว่าไม่คิดจะง้อเลยหรือไง